สำหรับท่านใดที่สนใจเช็คดวงชะตา ส่วนตัวสามารถแอดไลน์ได้ตาม ไอ ดี ที่โชว์ขึ้นในคลิปเลยนะคะ และสำหรับท่านใดที่สนใจหารายได้พิเศษ อยากเป็นหมอดูมืออาชีพ สามารถสมัครเรียนดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ได้ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ ให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นค่าครูเปิดดวงค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงชะตาของคุณที่ได้เห็นคลิปนี้ ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาท่านใด ปกปักรักษาดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ หรือแม้ในอดีตในฐานดวงก็ตามแต่ สุดแล้วแต่ท่านจะขึ้นมานะคะ ก่อนทำการเลือกไพ่เราจะมาตั้งจิตอธิษฐานเป็นสมาธิกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านใดที่ปกปักรักษาดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ เราจะมีไพ่ให้ท่านเลือกหนึ่งคนให้เลือกได้หนึ่งถึงสี่ใบค่ะ จะเลือกหนึ่งหรือสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ใบก็ได้แล้วแต่คุณนะคะ ให้คุณตั้งจิตเป็นสมาธิ แล้วเราจะไปเช็คพลังงานพร้อมๆกันค่ะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านใด ที่คอยปกปักรักษาดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ แม้กระทั่งในอดีตการที่ผ่านมาที่คุณและท่านมีบุญสัมพันธ์ร่วมกันค่ะ เราจะมีไพ่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ค่ะ ก่อนไปเลือก อย่าลืมพิมพ์ตัวเลขที่คุณเลือกไว้นะคะ หนึ่งถึงสิบเจ็ด ใบ ให้ท่านเลือกได้ หนึ่งถึงสี่ ใบ ใบที่คุณคิดว่าตัวเลขต้องตาต้องใจ เป็นเลขที่คุณชอบมากที่สุด เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันค่ะ หลังจากจบคลิปแล้วอย่าลืมพิมพ์น้อมรับคำทำนาย ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการเปิดไพ่เช็คพลังงานไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ หมายถึงว่าคุณมีความเกี่ยวพันกับ เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายยานนักรบค่ะ เช่น สมเด็จพระนเรศวร พระเจ้าตากสิน พระยาพิชัยดาบหัก สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่สองท่านมีความสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์น้องไข่น้องกุมาร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็กค่ะ ท่านที่เลือกไพ่ใบที่สามท่านมีความสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านพ่อศิวะ สมเด็จพ่อรอห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นกษัตริย์ก็ได้ นะคะ ต่อไปท่านที่เลือกไพ่ใบที่สี่ ท่านมีความสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์ผู้หญิงโดยเฉพาะพระแม่อุมาเทวี พระแม่กาลีค่ะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่ห้าท่านมีความสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์ปู่พญานาคที่เป็นคู่ค่ะโดยเฉพาะองค์ปู่ศรีสุทโธแม่ย่าปทุมมาค่ะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่หก ท่านมีความสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพศหญิงค่ะ อย่างเช่น พระแม่ลักษมีค่ะพระแม่นางกวักค่ะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่เจ็ดท่านมีสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ปู่พญาครุฑค่ะ หรือจะเป็นสาย พญานาคก็ได้เหมือนกันนะ อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางน้ำก็ได้เช่นกันค่ะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่แปดคนเป็นคุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกปักรักษาหลายสายยานมากๆเลยค่ะแทบจะ ทุกสายยานได้เลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่เก้าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาดวงชะตาคือ เทพพระราหูค่ะ องค์ปู่พญายมราชค่ะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่สิบ ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ดูแล องค์ปู่พญานาคค่ะเป็นองค์ปู่ที่เป็นกษัตริย์ใหญ่ เจ็ดเสียนเก้าเสียนค่ะอย่างเช่นปู่อนันตนาคราชปู่มุจรินนคราชค่ะหรือองค์ปู่พญานาคทุกตระกูลก็ได้เช่นกันนะคะ ส่วนท่านที่เลือกไพ่ใบที่สิบเอ็ดค่ะท่านมีบุญสัมพันธ์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคือองค์ปู่สายพระฤาษีค่ะเช่นองค์ปู่ฤาษีนารอดองค์ปู่ฤาษีตาไฟหรือบรมครูหนึ่งร้อยแปดพระองค์ได้ทั้งหมดเลยค่ะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่สิบสองท่านมี ความสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ท่านท้าวกูเบราค่ะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่สิบสาม ท่านมีบุญสัมพันธ์กับ เทพเจ้ากวนอูค่ะ องค์ท่านพ่อเฮ่งเจียค่ะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถือไม้เท้าถือกระบองสายจีนนะคะ ท่านที่เลือกไพ่ใบที่สิบสี่ค่ะ คุณมีบุญสัมพันธ์กับ เจ้าแม่กวนอิมค่ะ เจ้าแม่ทับทิมค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายยานปฏิบัติ เป็นเพศหญิงค่ะ ท่านที่เลือกใบที่สิบห้าค่ะ คุณมีความสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์พ่อพระพิฆเนศหรือมหาเทพมหาเทวีทุกพระองค์สายอินเดีย สายฮินดูค่ะ ท่านที่เลือกไพ่ใบที่สิบหก คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บุญสัมพันธ์กันคือพระแม่ธรณีค่ะ ท่านที่เลือกใบที่สิบเจ็ดคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ปกปักรักษาหรือมีบุญสัมพันธ์กันเป็นสายหลวงปู่สายหลวงพ่อ สายพระ สายท่านเกจิค่ะ โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ การเปิดไพ่ทำนายดวงเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลรักษานะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะก็ขอฝากทุกท่านกดติดตามกดถูกใจอย่าลืมพิมพ์น้อมรับคำทำนายเพื่อเปิดดวงให้คุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณได้เชื่อมต่อกันนะคะหากคลิปคลิปนี้จะมีประโยชน์นำไปต่อยอดได้หรือทำให้ท่านได้พบแสงสว่างข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ที่ปรากฏหน้าไพ่นี้ขอให้ทุกท่านทุกพระองค์ ได้รับบุญกุศลนี้และขอให้เจ้าดวงชะตานี้ได้รับการปกปักรักษาจากเทพเทวดาที่ท่านรักและนับถือค่ะ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ